สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณ เรามาดูสถานการณ์ ตัวเขา เขาคิดอย่างไร มาดูความคิดเขาจะทำอย่างไรกับชีวิตเขา การ สร้าง แรงบันดาลใจ เขามีแรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจ ความคิด สร้างชีวิตมีแรงบันดาลใจ อันนี้เขาตัวเขา แสวงหาความรู้ แล้วเขาก็หาความรู้ เพิ่มเติมในตัวเขาเนี่ยก็หาแรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเขา แล้วก็หาความรู้ เรียนรู้ชีวิต ความรู้สึกเขา ตั้งเป้าหมาย เขามีเป้าหมาย ดูมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มุ่งมั่น ก้าวไป มีเป้าหมายในชีวิต ตั้งเป้าหมายไว้ ต้องการปรารถนาความสำเร็จสมหวัง เขาว่าการพึ่งพาตนเอง มุ่งมั่น เขาไม่กลัว ไม่กลัวที่จะบินเดี่ยว โดดเดี่ยว กล้า กล้าหาญ ยืนหยัด ยืนหยัดเพื่อทุกคน เพื่อคนที่เขารัก ครอบครัว เพื่อคุณ เขาจะยืนหยัดต่อสู้ เพื่อทุกๆคน มุ่งมั่นนะคะ เรียนรู้ อันนี้เขาเหมือนสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ มุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า ทำเพื่อทุกคน ความรู้สึกเขา ความคิดเขา แล้วเขาเป็นอย่างไรอีก ชีวิตเขา ในตอนนี้ คิดอย่างไร จะทำอย่างไร รู้สึกอย่างไร ตัวเขา การเรียกร้อง บอกกล่าวให้ทุกคนรู้ ให้คุณรู้ ให้เข้าใจเขา อยากพูด มันจะบอกเป่าประกาศ คำทาง ไม่รู้จะพูดอย่างไร จะทำอย่างไร ในความคิดความ ความขัด ความไกล่เกลี่ย พูดคุยเข้าใจกัน แต่เขาไม่ ไม่แสดงออก หรือเขาอยากพูดอยากคุย แต่ไม่รู้จะพูดอย่างไรเนี่ย ไกล่เกลี่ย อยากพูดไกล่เกลี่ยกับคุณ พูดคุยทำความเข้าใจให้ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แต่เขาก็ยัง เก็บไว้ ติดสินบน ให้คุณมีความสุข อยากพูด อยากบอก เนี่ย ไกล่เกลี่ย แต่ก็คำทางว่าจะพูดอย่างไร เพ้อฝัน ความปรารถนา ความฝัน ความหวังของเขา ให้เข้าใจว่าเขาปรารถนาต้องการทำเพื่อทุกคน เพื่อคนที่เขารัก มุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้าเนี่ย เขาก็อยู่ฝัน ความฝันจินตนาการวางแผนชีวิต ให้เกิดขึ้นได้ดังที่คิดที่ต้องการ เขาว่าเขาจะทำให้ได้ ต้องการให้คุณเข้าใจ ทุกคนเข้าใจเขาอะ ไกล่เกลี่ย อันนี้เขา เดียวดาย เหมือนเขาอยู่คนเดียว ความคิดความรู้สึก ตอนนี้เดียวดาย ไม่รู้จะพูดกับใคร ไม่รู้จะทำอย่างไร มีเพื่อน มีคนมาพูดมาคุยอะ ให้คุณเข้าใจเขา มีคนรอบข้างเข้าใจเขา แต่ดูนี้เขาคำทาง ไม่รู้เขาไปคนเดียว ว่าจะทำอย่างไร แล้วเขาอยากบอก แล้วเขาเป็นอย่างไรอีก กลยุทธ์ หาวิธีกลยุทธ์ด้วยความชาญฉลาด การเรียนรู้ ปรับความเข้าใจ ทำความเข้าใจชีวิต เพื่อครอบครัว เพื่อคนที่คุณ ที่เขารัก คือคุณ ครอบครัว พ่อแม่ลูก ความคิดความหวัง ความปรารถนาของเขา คือคุณ ให้มีความสุข ติดสินบน ให้คุณสมหวัง สมปรารถนา เขาทำได้ เขาอยากทำให้คุณมีความสุข ทำเพื่อคุณ เพื่อครอบครัว ความขัดแย้ง ไม่สรุปความขัดแย้งกัน ไม่เข้าใจในความฝัน ความปรารถนาเขา ก็อยากให้ทุกคน คนที่เขารัก เข้าใจ แบบคุณ ครอบครัว เพราะนี่ไก่เกลี่ย พูดคุย หาวิธีกลยุทธ์ที่แยบยาย แยบคาย แยบยล เฉลียวฉลาด ที่จะทำให้ได้ดังที่คิดที่ฝัน เตรียมตัว เขาเตรียมพร้อม ความตั้งใจมุ่งมั่นจะทำให้ได้ ให้ทุกคนมีความสุข ได้ดังที่เขาต้องการ ความรู้สึกเขา ความความคิดเขา แล้วเขามีอะไรอยากบอกคุณ เขาอยากบอกคุณอะไร อันนี้เขาอยากเป่าประกาศบอกให้รู้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีก ฉันฝันถึงคุณมาก มากเกินไป ฝันถึงคิดถึง ไม้กายสิทธิ์ต้องการให้เหมือนมีสิ่งวิเศษเสกได้ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ความสำเร็จสมหวังดังที่คิดที่ต้องการ นี้เขา ฉันสามารถเป็นฮีโร่ของคุณได้นะที่รัก เขาจะเป็นฮีโร่ของคุณ เขาจะทำได้ ดังที่คิดที่ฝันที่ปรารถนาไว้ เขาจะเป็นฮีโร่ของคุณ ความรักคือคำตอบ เขาอยากบอกว่าความรักคือคำตอบทุกอย่าง เขารักคุณ ความรักคือคำตอบ คุณมีความสำคัญสำหรับเขา คุณสำคัญ คุณเป็นคนสำคัญ อันนี้เขาว่าฉันกังวล เกี่ยวกับเขากังวลระหว่างคุณกับเขา เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขากังวล อ่ะ คิดสิบแปดบวก คิดถึงคุณ นี่เขาบอกว่า ฉันไม่เคยจินตนาการถึงความสมบูรณ์แบบ แบบนี้มาก่อน เขาจินตนาการถึงคุณ ถึงชีวิต อนาคต คิดหวังฝัน แล้วก็คิดถึงคุณ อันนี้เขาบอกว่าชีวิต ชีวิตของฉันเริ่มต้น ชีวิตของเขาเริ่มต้นเมื่อเขาได้พบคุณ มีความสุข เหมือนมีความหวัง เมื่อพบคุณ ชีวิตเขาเริ่มต้นจากการได้พบคุณ มีคุณอยู่ในชีวิต เขาว่าเขาเสพติดคุณแล้ว หลงคุณแล้ว รักคุณ ขาดคุณไม่ได้ ฉันกลัวเกินกว่าที่จะพูดที่จะบอกคุณ เขากลัว กลัวคุณไม่เข้าใจ กลัวคุณไม่รัก เขาเขาวิตกกังวลที่จะพูดจะบอกคุณ แล้วเขา เรามาดู ความรู้สึกเขา ความลับที่อยู่ในใจเขา อะไรอีก เขารู้สึกอย่างไรกับความรัก เขามีอะไร เขาไม่กล้าพูด กับดัก ผูกติดอยู่ ติดอยู่ เขา เขาติดอยู่กับกับดัก รักกับความรัก ความลับในใจเขา ความรู้สึกเขา เขาติด ติดอยู่กับความรักระหว่างคุณกับเขา แล้วผูกมัด ทำอะไรไม่ได้ กับโอกาส ครั้งที่สอง แก้ไข เขาต้องการแก้ไข แก้ไขชีวิต แก้ไขความรัก ทำให้ดีขึ้น มีโอกาส อันนี้ มองไม่เห็น ลางเลือน วิ่งก้าวต่อไป ยังมองไม่เห็นแสงสว่าง แล้วใต้สำรับ ปล่อยพลังอันบริสุทธิ์ชำระล้าง ชำระล้าง รักษา รักษาอุปสรรคปัญหาในใจเขา กำลังรักษา ต่อสู้แก้ไข ความรู้สึกเขากับความรัก ความลับ แล้วเขาจะทำอย่างไรกับความรักอีก ความรักเขาเป็นอย่างไร รูปภาพนึกถึงอดีต ความคิดถึงอดีต แล้วก็สร้าง สร้างความสิ่งใหม่ๆ มาแก้ไขพลังต่อสู้ เขาคิดถึงอดีต ความรัก เหมือนเสี่ยงโชค ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ความคิดว่าความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร จะเป็นคู่กันไหม ความรักนี้ยังเสี่ยง ยังเสี่ยงว่าจะไปทางใด แล้วก็วิตกกังวลอดีตเอามาแก้ไข ความรู้สึกเขา ระยะใหม่ จุดประกายต่ออายุการเติบโตเปลี่ยนใจลุกขึ้นจากความทุกข์วิตกกังวลนะ เขาปรับปรุงตัวเขา พบแสงสว่าง ก้าวเดินต่อไป ความรู้สึกเขา แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณ เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณในความรู้สึกเขา เขาอยากบอกอะไรคุณ อันนี้เขามีข้อความ ฉันไม่อยากเป็นอย่างที่ฉันเคยเป็น คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ แก้ไขอดีต ฉันรู้สึกเหงา เขาบอกว่าเขารู้สึกเหงา มันมากเกินไป เหงามาก คิดถึงคุณ หลงคุณ มากเกินไป ฉันไม่สามารถแสดงออกได้ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับคุณได้ ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น ต่อสู้กับชีวิต ยืนหยัดต่อสู้ ไปกับคุณ นี่เขาบอกว่า ฉันต้องเก็บความรู้สึกที่แท้จริงของฉันที่มีต่อคุณเอาไว้ ฉันไม่สามารถสัญญาอะไรกับคุณได้ ดูเขาเก็บ เก็บความรู้สึกแล้วเขาไม่สามารถสัญญาอะไรได้ ว่าเขาจะทำอย่างไรได้บ้าง ดูเขาจะ อันนี้เขาบอกว่า ฉันเสพติดคุณ คิดถึงคุณ หลงคุณ ขาดคุณไม่ได้ คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า ดีกว่าเขา แต่เขาก็รักคุณ แต่เขาว่าคุณต้องได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ฉันกลัวการถูกปฏิเสธ เขากลัวคุณปฏิเสธเขา ฉันจำเป็นต้องคิดก่อน แล้วเขามีอะไรอยากบอกคุณอีก มีข้อความ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรอีก ซ่อม ฉันต้องการแก้ไขการเชื่อมต่อระหว่างคุณกับเขา ซ่อมหัวใจ ซ่อมแซมที่ขัดแย้งกัน ที่มีปัญหา มีเรื่องอื่นอีกที่ขัดขวาง การที่เราอยู่ด้วยกัน มีเรื่องอื่น มีคนอื่นที่เข้ามาทำให้คนกับเขาขัดแย้งกัน เขาต้องการซ่อมแซม หัวใจ ซ่อมแซมอุปสรรคปัญหา เกี่ยวกับองค์อื่น คนอื่นเข้ามา ความมุ่งมั่น ฉันอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตของฉัน คุณเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตเขา มุ่งมั่นตั้งใจมีคุณ ในอนาคต ดูเขาจะเหงาเศร้า ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาตอนนี้เขาไม่มีความสุข ต้องการแก้ไขความแตกร้าว ละเลย ฉันไม่สามารถ ให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ เขาเขาเหงา เขาเศร้า เขายังทำอะไรไม่ได้ ทำให้คุณ ในสิ่งที่คุณต้องการ ในสิ่งที่ดีได้ ความไม่ซื่อสัตย์ ความมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาขัดแย้ง แล้วก็มีบุคคลอื่น ต้องการแก้ไข ไม่ชื่นชม ฉันรู้สึกเหมือนคุณไม่สนใจ เพราะว่าคุณไม่สนใจเขา เขารู้สึกความรู้สึกเขา เขาบอกความรู้สึก อันนี้เขาบอกว่า ฉันอยากจะบอกความจริงกับคุณ อยากพูดความจริง ที่อยู่ในใจเขา เพราะว่าเขาไม่ได้บอกคุณทุกอย่าง เขาอยากบอกคุณทุกอย่าง บอกความจริงทั้งหมด